อะไรแบบนี้ที่สีไม่ได้ดูสดใส แล้วเขาจะอัดได้ใช่ไหม อย่างอินเตอร์ สี่สามศูนย์ คันนี้เนี่ย นี่เลยค่ะ เรามีการ test ระบบให้นะคะ และเรียนเลยว่าเขาเป็นเก่านอกนะคะ ตามสภาพนะคะที่ไม่เคยใช้งานในไทย มีการเก็บระบบมีเช็คระบบให้ แล้วก็ทดลองอัดให้นะคะ ก่อนส่งมอบส่งใจเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะว่า แม้เขาจะสีไม่ได้ฉ่ำไม่ได้วาวนะคะ เขาก็สามารถที่จะไปช่วยเราอัดเงินอัดทองได้เลยนะคะ และก้อนเรียงสวยแบบนี้เป็นใครไปไม่ได้ นอกจากอินเตอร์ สี่สามศูนย์ นะคะ แล้วก็เป็นของชอด่านช้างซะด้วย นี่เลยนะคะ อินเตอร์ อินไซด์ อินอะไร อินเตอร์ สี่สามศูนย์ นะคะ หรือก็อินเตอร์ สี่สี่ศูนย์ ได้เลยนะคะ พอทดลองเสร็จก็จะมีการล้างนะคะ ก่อนจะออกอีกครั้งก็ทดลองให้ได้เช่นเดียวกัน เพราะเราคือตัวจริงที่นี่ที่เดียวของชอด่านช้างกรุ๊ปค่ะ